สวัสดีค่ะ วันนี้โรงพยาบาลอุบลรัตน์มีโครงการดีๆ ที่อยากจะนำเสนอให้ทุกท่านได้รู้จัก โครงการนั้นก็คือโครงการเป็นเศรษฐีตั้งแต่เกิดค่ะ เชิญติดตามไปดูได้เลยค่ะ หนึ่งชีวิตที่เกิดขึ้น ที่โรงพยาบาลอุบลรัตน์แตกต่างจากหนึ่งชีวิตที่เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลอื่นอย่างไร วันนี้ที่โรงพยาบาลอุบลรัตน์มีโครงการดีๆ ให้กับแม่ที่มาคลอดลูกที่โรงพยาบาลอุบลรัตน์ทุกคนจะได้รับต้นยางนา ซึ่งเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่เนื้อแข็งกลับบ้านไปด้วยพร้อมกับลูก เป็นการรับขวัญแรกคลอด แล้วนำไปปลูกเป็นต้นไม้ประจำตัวของลูก ดูแลให้เติบใหญ่ไปพร้อมๆกับลูก เพื่อเป็นการปลูกจิตสำนึก ให้เด็กรักการปลูกต้นไม้ รักธรรมชาติ เมื่อโครงการนี้ดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง จะทำให้เกิดมีไม้ยืนต้นที่หลากหลาย เป็นไม้ที่มูลค่ามหาศาล สามารถที่จะสร้างป่าให้อุดมสมบูรณ์ หรือแม้กระทั่งสามารถสร้างบ้านเป็นที่อยู่อาศัยได้ เจ้าหน้าที่ห้องผ่าตัดและเจ้าหน้าที่ห้องคลอดได้ประชุมปรึกษาหารือกันในการจัดทำโครงการเป็นเศรษฐีตั้งแต่เกิด ที่ประชุมมีมติเห็นชอบ เราก็เริ่มจากการจัดหากล้าไม้ยางนา ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากศูนย์ค้ำคูณจำนวน 600 ต้น พร้อมจัดทำถุงผ้ารับขวัญที่สวยงาม เพื่อใส่ต้นยางนามอบให้กับแม่หลังคลอด นอกจากนั้นเรายังมอบวารสารค้ำคูณ เรื่องปลูกยางนาบ่อน้ำมันบนดิน เพื่อเป็นคู่มือการปลูกกล้ายางนาด้วย เมื่อรับกล้ายางนาแล้ว ทางทีมงานจัดทำทะเบียนการแจกกล้าไม้ และถ่ายรูปการรับกล้าไม้ยางนาของแม่และพ่อเด็ก และคุณหมอที่เป็นคนแจกกล้าไม้เพื่อเป็นที่ระลึกทุกคน ทางคณะเจ้าหน้าที่เราก็จะมีการติดตามผลการดำเนินงานไปถึงบ้าน เพื่อดูแลสุขภาพของเด็กหลังคลอด คุณแม่หลังคลอด และติดตามการเจริญเติบโตของต้นยางนาด้วย วิธีปลูกยางนาง่ายๆ สไตล์โรงพยาบาลอุบลรัตน์ ทำได้ดังนี้นะคะ ก็คืออันดับแรก เรามีเนื้อที่ประมาณ 1 ตารางเมตรนะคะ เราก็ขุดลงไปตรงกลางนะคะ ปลูกกล้วยเป็นอันดับที่ 1 เพื่อเป็นพืชพี่เลี้ยง อันดับที่ 2 ก็ปลูกไม้ยืนต้นไว้ 4 มุม มุมแรกปลูกไม้ยางนา มุมที่ 2 ปลูกไม้ยืนต้นที่เป็นไม้ผล มุมที่ 3 ปลูกไม้ยืนต้นที่เป็นไม้กินใบด้วยได้ด้วย สร้างบ้านได้ด้วย มุมที่ 4 ปลูกไม้ยืนต้นที่เป็นสามารถสร้างบ้านและทำเฟอร์นิเจอร์ได้ ระหว่างต้นกล้วยและต้นไม้ยืนต้น เราก็ปลูกผักทุกอย่างที่เรากินได้ เมื่อเราดูแลด้วยการรดน้ำพรวนดิน ต้นกล้วย ต้นไม้ยืนต้น ต้นผัก ก็จะได้รับการดูแลแล้วเจริญเติบโต ต้นไม้ทุกชนิดต้องการการดูแล เหมือนกับลูกที่เราต้องเลี้ยงดูเอาใจใส่ ต้นไม้ที่ปลูกในวันนี้ก็เปรียบเสมือนต้นไม้ประจำตัวลูก เพราะฉะนั้นก็ดูแลให้เจริญเติบโตไปพร้อมๆกับลูกของเรา
อะไรก็ดีการปลูกต้นไม้ก็ต้องใช้เวลารอเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นโครงการนี้ก็เลยไปมุ่งเน้นตรงที่เด็กเกิดใหม่เลย ซึ่งคุณพ่อคุณแม่ก็จะรักเด็กนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อชวนพ่อแม่เด็กเกิดใหม่มาปลูกต้นไม้ ที่สร้างบ้านได้เขาก็จะร่วมมือโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นต้นไม้ที่1 2 in 1 เลยนะมี2อย่างในอันเดียวก็คือมีทั้งเนื้อไม้ของต้นยางนาเนี่ยพอให้หลัง50ปีสร้างบ้านได้หลังหนึ่งต่อต้นหนึ่งแห่งโครงการนี้ก็เลยมุ่งเน้นมาที่ตัว พ่อแม่เด็กซึ่งก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีเพราะพ่อแม่ก็อยากให้ลูกมีบ้าน อยากให้อีก30ปีข้างหน้าที่น้ำมันหมดโลกก็ลูกก็มีน้ำมันใช้นะครับอันนี้ก็เลยเป็นที่มาก็ทดลองแล้วก็ได้ผลก็เลยมีการขยายวงให้ครอบคลุมเด็กเกิดใหม่เกือบจะทุกคนนะครับ ก็ผ่านมาปีเศษๆละก็แจกไปประมาณ 300-400 คนนะครับก็เท่าที่ติดตามดูก็ แทบทุกคนก็ไปปลูก แล้วก็มีการมีเทคนิคการปลูกก็คือปลูก คู่กับกล้วยแล้วก็ปลูกในแปลงผักเลยนะครับงั้นพอ ต้นยางนาหรือว่าต้นไม้สร้างบ้านได้โตกล้วยกับผักก็ตายพอดีหรืออาจจะย้ายไปปลูกที่อื่นก็อาจจะไปปลูกต้นที่2 3 4 5จนถึงมีเป็นร้อยๆต้นซึ่งก็ถ้ามีเป็นร้อยๆต้นเด็กก็ มีความหวังนะมีอนาคตมีความฝันที่จะทำอะไรก็ได้พ่อแม่เด็กเวลาแก่เฒ่า ก็มี บำนาญชีวิตนะลูกๆก็สามารถกลับมาอยู่ใกล้ได้อย่างมั่นคงนะครับ
ต้นยางนาเนาะ ต้นยางนานี่ก็ยายสิปลูกนี่มันมีประโยชน์หลายอย่างคือต้นยางนานี่มันเป็นไม้ยืนต้นเนาะเป็นไม้ยืนต้นกะ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือต้นยางนานี่แต่ก่อนเป็นขี้ดินบ่ดีเนาะเป็นขี้ดินแข็งๆมันบ่ดีเป็นขี้ดินปลูกหยังก็บ่งาม พอเริ่มมาปลูกยางนานี่มันสิ ใบมันหล่นลงมามันสิเป็นปุ๋ยแล้วก็อุ้มน้ำในขี้ดินไว้ก็ทำให้ขี้ดินดี สิ่งสำคัญขี้ดินก็คือเริ่มดีขึ้นมาก็คือต้นยางนาพาให้ขี้ดินดีแล้วก็ปลูกไม้ยืนต้นไม้ยืนต้นเป็นต้นไม้ยางนานี่ปลูกไว้ไสกะขี้ดินก็ดีบ่นั่นแล้วก็อีกอย่างกะมันสร้างบ้านได้ สร้างบ้านได้แล้วบ่แล้วเด้บัดนี้ต้นยางนานี่ ตีเป็นเงินก็ได้ คืออยู่เดี๋ยวนี้ป้าก็บ่มีสิเงินสิฝากธนาคารให้ลูกก็คือเอาต้นไม้ซุมนี้ล่ะ ไว้ฝากธนาคารไว้ให้ลูกเพราะว่าต้นยางนานี่ ปลูกไว้ประมาณ 1,000 กว่าต้นอยู่เดี๋ยวนี้ 1,000 กว่าต้นก็คือปลูกไว้แล้วก็ เอาไว้ให้ลูกสร้างบ้านเพราะว่าบ้านนี้มันบ่มีบ้านหลังใหญ่บ่มีบ้านใหม่เนาะอยู่เดี๋ยวนี้ในขณะนี้ก็คือเป็นบ้านปูน คือเป็นบ้านปูนนี่ก็ บัดนี้สิเอาไม้ยางนาซุมนี้ล่ะประมาณ20-30 ปีจังสิปลูกเป็นบ้านได้สร้างเป็นบ้านได้ก็คือยายนี่ก็เอาไว้ให้ลูกให้หลานข้างหน้าไปพุ่นละ ไว้ถ้าสร้างบ้านแล้วก็
ดีใจที่ได้ต้นไม้อะค่ะ แบบ มาคลอดแล้วโรงบาลนี้แล้ว แบบ ลูกเกิดมาแล้วก็มีต้นไม้ไปได้ไปปลูกนำ แล้วสิได้มีทุนมี รู้สึกว่าต้นไม้ต้นนี้โตขึ้นมาพร้อมเขาจั่งซี้แหมจ้ะ ถ้าปลูกแล้วก็จะดูแลแล้วก็ตั้งชื่อ ให้แกนำ จ้า
ถ้าอำเภออุบลรัตน์นะคะมีต้นยางนามากถึง1ล้านต้นจะทำให้ชาวอุบลรัตน์สามารถมีน้ำมันถึง1ล้านลิตรต่อวันนั่นก็คือชาวอุบลรัตน์จะมีเศรษฐกิจที่ดีอันที่สองก็คือเมื่อชาวอุบลรัตน์มีต้นยางนามากถึง1ล้านต้นนั่นหมายถึงจะมีป่ายางนามหาศาลสามารถลดภาวะโลกร้อนได้ชาวอุบลรัตน์สามารถป้องกันภาวะโลกร้อนแล้วก็ป้องกันภาวะน้ำท่วมโลกได้นี่คือเป้าหมายของโครงการเป็นเศรษฐีตั้งแต่เกิดที่เราทำในครั้งนี้ค่ะ